สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ เปลี่ยนยางอีกสี่เส้นทุกคนโห จะปีใหม่แล้ว ก็เมื่อวานนี้ยางหางผมได้เสียเส้นนึงนะครับแก้มมันฉีก ก็ผม ย้ายจากเพลาหางขึ้นมาเพลา มาตัวหัวนะครับก็เพลาหางคู่หน้าสุดนะครับ ย้ายขึ้นมาหัวเพื่อที่จะให้ เอายางตัวเนี้ยที่จะถ่ายลงไปอยู่แล้ว ก็เลยเอาไปใส่หางให้รถราวลากไปนะครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวเปลี่ยนยางทั้งหมดสี่เส้นนะครับอันนี้ยางใหม่นะ นี่ยังใหม่อยู่ นี่ครับก็เดี๋ยวเอาไปทำยางอะไหล่ด้วยแล้วก็ ทิ้ง แล้วก็เอาไว้ให้พี่บอลสองเส้นด้วยนะครับยังใช้ได้ต่อนะเอาไปใส่หางได้อีกอยู่เพราะว่ามันบางมีบางเส้นที่ว่าแก้มันแปะนะครับ ทุกวันนี้ถ้าไม่เห็นซีลวดคือยังไม่เปลี่ยนหรอกครับผม เพราะว่า เงินหายางเปลี่ยนได้ยากมากทุกคนถ้าใครทำรถอาจจะเข้าไทยเข้าใจอันนี้ยังใช้ได้อีกเรื่อยๆครับยังใช้ได้อีกโอ้หลายเดือนครับเนี่ยเห็นไหม ก็เดี๋ยวผมจะเอาคู่เนี้ย ไว้ให้คันฮีโน่ใส่หาง คือว่าผมเปลี่ยนยางใหม่แล้วยางหางผมก็โอเคอยู่ ก็ จะใช้วนกันนี่แหละครับหา พอใช้หมดเราก็หายาง โอเคครับเดี๋ยวรอ ช่างเปลี่ยนคันยูดีเสร็จแล้วก็ แล้วก็ เปลี่ยนของเราเนี่ยผมอยากได้มากเลยหนึ่งห้าเจ็ดถ้าได้มาใส่ตัวเนี้ยโหใช้ได้สบายมากแต่แพง เส้นละเก้าพันเกือบหมื่นอะ เส้นละเก้าพันเกือบหมื่นนะอันนี้คือเกรดยางหน้าเลยนะ แต่สู้ไม่ไหวเรา เราลูกน้องไฟแนนซ์อยู่ยังสู้ไม่ไหวครับก็เลยเอาเป็นยางจีนยางจีนก็ตกเส้นละห้าพันห้านะครับห้าพันห้าก็โอเค ก็ห้าพันห้าแต่ถ้าเอาตัวนั้นนะมันต้องเพิ่มอีกสี่พันกว่าบาทถ้าสี่พันกว่าบาทสี่เส้นมันก็ตกว่าหมื่นหกกว่าบาทถ้าหมื่นหกกว่าบาทเราเพิ่มอีกแค่ เราเพิ่มอีกแค่สี่พันถึงห้าพันเราได้ยางใหม่อีกสี่เส้น ทุกวันนี้ต้องคิดอย่างนี้อ่ะของดีใครก็อยากได้นะครับแต่เอื้อมยากตอนนี้ครับ ก็เดี๋ยวยางจีนอ่ะผมจะใช้ตัวหัว หนึ่งปี พอครบหนึ่งปีหรือว่าหางเริ่มหมดผมก็จะถ่ายลงหางแล้วก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับแต่ยางหน้า ไม่พลาดแน่นอน ยางหน้าต้องเป็นของดีเท่านั้นเพราะมันเป็นเส้นเดี่ยวนะครับ ยางหน้าผมเส้นละหมื่น ยางหน้านะผมเส้นละหมื่น หมื่นหกร้อย ยางหน้านะ โอเคครับผม เดี๋ยวรอช่าง เอาอีกเหรอถอย <laughs>
ย้ายไปไหนขึ้นอะไรขึ้นได้ยังขึ้นซ้าย
ครับ เอาเส้นนี้ก็ได้ นี่ครับแตก ก็เดี๋ยวเอาเส้นนี้ขึ้นเป็นยางอะไหล่ครับนี่ เพราะว่า มันเสมอกับตัวนี้เพราะว่าฝั่งนู้นนะมันเหลือเยอะกว่านี้นะครับ ถ้ามันเหลือเท่ากันอ่ะพยายามเอาไว้คู่กันนะเพราะว่ามันจะได้กินเท่าๆกันมันจะได้ไม่เส้นใดเส้นหนึ่งจะได้ไม่ต้องแบกรับนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นยางอะไหล่ครับผม ไว้ตอนฉุกเฉิน รอยมันเบียดกันนะ อาจจะระบีไปด้วยเลยนะครับ อาจจะระบีหัว แล้วก็แป้นหน้าหัว ขอแบบแน่นๆเลย เอาแบบว่าวิ่งไปแล้วดีดใส่ตาคันอื่น <laughs> โอเคครับผม ผมก็จะอัดประมาณเดือนละครั้งถึงสองครั้งนะครับถ้าวิ่งงานบ่อยก็อัดประมาณเดือนสองครั้งนะครับ นี่ครับก็จะเป็นยางใหม่ที่จะเปลี่ยนเข้านะครับผมก็ สิบเอ็ด อาร์ สองสองห้า นะครับ เดี๋ยวร่องตัวนี้หน้ามันจะแคบหน่อย
เปลี่ยนกับเปลี่ยนติดตัวไปเลยรถเองก็ไม่กลัวอะไรนะ
โอ้เก้าพันกว่า
เก้าก็ต้องเอามันสบายใจกว่ากันเยอะ
ถ้าผมเพิ่มอีก ถ้าผมเพิ่มอีกห้าพันผมได้อีกสี่เส้นเลยนะ
เนี่ยมันก็อย่างว่านะเนี่ยมันดีกว่านะ
ย่ายอมรับอยู่ว่าดีกว่า
ขับสบายใจด้วยน้ำเครียดแม่น
ใช่ เข้าใจเข้าใจอยู่
เอาผม
โอ้ตอนนี้ ทำรถกำไรได้ไม่มีเลยตอนนี้
ใจเย็นได้ต้องใจเย็นเดี๋ยวรอได้อีกก็ได้
ใช่เดี๋ยวมันหมดงวดก่อนผมดึงห้าเจ็ดทั้งคันยังกล้าใส่เลยถ้าหมดงวดเจอนะ อันนี้
ขับแล้วสบายใจก็
ใช่ สบายใจผมก็อยากได้ยางยางยางแท้ยางดีๆก็อยากได้นะครับแต่มัน แพงอะ อันนี้เส้นละห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณหนึ่งปีประมาณเราไม่ดีไม่ดีไม่ถึงปีอ่า เราจะใช้ตอนหางเริ่มหมดอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายลงหางนะครับเนี่ยเดี๋ยวคู่หลังเนี่ยเดี๋ยวเพลาท้ายผมหมดเนี่ยเดี๋ยวก็ถ่าย โอเคเออเอาล้อออกมันก็ดีอย่างนี้เอง
กูบอกหลายครั้งแล้วเรื่องงานเนี่ยผมไม่มีคำว่าเรื่องมวย มวย อะไรอะไร
<laughs> ช่างเอกใส่ซอกแหนบให้ผมหน่อยเด้อ
ไม่ใช่
เนี่ย
ทำอะไรกันทุเรศ อะไรมันเกิดได้ทุกเวลานะผมบอก
ซอกแหนบ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วช่างกำลังจะไปกินข้าวเลยนะครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว เรียบร้อยเปลี่ยนยางทั้งหมดสี่เส้น ก็เดี๋ยวใช้ประมาณสักปีนึงครับ ไม่ถึงเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ถึงปีหรอก เดี๋ยวก็ถ้าหางถ้ายางหางหมดผมก็ เดี๋ยวก็ถ่ายลงหางแล้วครับ เพราะว่าคู่ที่ผมเปลี่ยนเนี่ย ยางหางผมมันก็หมดอายุแล้ว ผมก็ถ่ายเพลาเนี้ยลงไปไว้หางแล้ว เมื่อวาน ตอนแรกคู่เนี้ยสี่เส้นเนี้ยจะเป็นเดตัน ก็เลยเอาไปลงไปไว้หางแล้วครับ พอหมดใช้ไม่ถึงปี แต่เดตันนะตอนนั้นอันนั้นใช้ได้ปีกว่า ก็เหลือเดี๋ยวรอถ่ายเพลานี้ไปไว้หางนะครับ เดี๋ยวให้หางหมดหมดกว่านี้ก่อน ให้ยางมันหมดกว่านี้คือผมจะถ่ายหัวลงหาง ถ่ายหัวลงหางนะครับ จะเอาหัวยางใหม่ เพราะว่าเสียดายบางโคลนถ้ามันระเบิดนะครับ แต่ก็เสียดายหางเหมือนกันถ้ามันระเบิด พยายามไม่อยากให้มันระเบิด แต่ก็อยากใช้จนถึงซี่ลวดนู่นน่ะ ยุคนี้ถ้าไม่เห็นซี่ลวดไม่เปลี่ยนนะ <laughs> ก็โอเคผม เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะผมสี่เส้น เส้นละห้าพันห้าร้อยบาท ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปหาซักผ้าเข้าบ้าน ใครมารับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามด้วยครับ